Let's see. Let's see.
ช่วยกันไหม มันจะตักอะไรอย่างเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ตักได้ไหม อะไรนะ
โอเคครับนะ วันนี้ตอนนี้เวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มวันนี้เรามาลงกันกลางคืนนะครับ ลงกันยันแจ้งเลยครับวันนี้เหยื่อไม่หมดไม่กลับบ้านครับ <laughs> จัดไป จุ่มเลย นี่นะครับพี่น้อง ปลากุเลานะครับผม ตัวนี้ไม่ดื้อไม่ชนเลยนะครับตัวนี้ จัดไปครับพี่น้องตัวแรกหมานจัด โฉม มาเร็ว เฮ้ย เดี๋ยวงอขึ้นดูวะ ขึ้นดูวะ มาเร็ว เอาขึ้นดูวะ
วิทย์เลย เกี่ยวเถอะ
เอาเดี๋ยวสิ เอ๊ะ ถ่ายคลิปมา
ไฟ
โอเคนะครับผม สุดยอดครับเห็น มองเรา ไอ้ไรจงมองปบเราวันนี้ เรือละเรือ ของมอง
ช่วงกู
ตัวเดียว มาครับตานา มาแล้วครับตัวนึงครับปลาจวดกับปลาจวดใสงามนะครับพี่น้องเป็นไงครับ อันนี้ถ้าใครบอกว่าไอ้หน้าอยู่เหมือนปลาจวดนี่หน้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเนี่ยมัน ไม่ได้ขี้เลนะครับพี่น้องโอเคนะครับ มาครับพี่น้อง มาเยอะ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ตัวนี้น่าจะเป็นปลาไอ้กุเลา ปลากุเลานะครับตัวนี้ ตัวน้อยตัวน้อย <laughs> กัดไปครับ นี่นะครับพี่น้อง มาเป็นคู่เลยครับผมมาเป็นคู่เป็นคู่ โอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นะครับพี่น้อง ไอ้นี่ก็เรียกมีหลังมีหลัง ปลาดุกทะเลปลาดุกทะเล เรียกมีหลัง หางมันจะยาวนะครับ หางมันจะยาว โอเคครับผม โอเคนะครับพี่น้อง ไอ้นี้มาแพ็คคู่อีกแล้วครับ เป็นปลาไอ้ปลาดอกสนนะครับ ปลานี้ ผัดเผ็ดอร่อยนะครับปลานี้ โอเคครับผม มาครับมาครับ นี่เป็น ปลาดอกสนนะครับปลาดอกสน ปลาดอกสนตัวใหญ่ครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่นี่มันใหญ่แค่นี้นะครับปลาเนี่ย มาแล้วครับพี่น้อง ไม่รู้ตัวปลาอะไรนะครับ มาแล้วครับ อะไรวะ <laughs> ปลาจองม่องนะครับ <laughs> ไประวังระวังฝาดนานะ ปลาจองม่องนะครับ เดี๋ยวมันฝาดนานะ
อุ้ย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  อุ้ยเสียงหวานจัดวะอุ้ยอุ้ยเอาลุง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  ลุงเอาแล้วลุง งัดงัดเลยสอง ฮะ ไม่รู้ดิ ฮะ โอ้โหตะโกกใหญ่เดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหตะโกกใหญ่นะครับ โอ้ยตะกุกเบลอเลย
โอ้โห
ใจเย็นๆ
มางัดให้หัวมันพ้นน้ำหน่อยมันจะถึงจะตักได้ หัวมันพ้นน้ำ
โอ้โหดูแล้ว เอาลอยแล้วลุงสวยงามโอ้โหใหญ่เลยสัส ดูนะครับดูความใหญ่โอ้โห ดูเป็นไง
ดูมาดูตาเบ็ดก่อนครับ
อุ้ย
ดูเบ็ดครับ
เบ็ดชินุเลยครับเป็นไง
เบ็ดชินูครับ
หวานเจี๊ยบ
มันจะแค่ขี้เลยครับ
ระแวง
เยี่ยมตัวใหญ่
ฮะ จริงไหมล่ะ
ตัวถ่าย
เอ้า
แล้วแม่มันรอดใต้คันเบ็ดสองคันนี่นะ
เราแต่คันเบ็ดไปดิสอง นี่มันรอดไม่ได้ดิ
รอดใต้คันเบ็ดสองคันนี่ไง
เอ้ากินแล้วไหนล่ะ
ไอ้ตะโกกกับปากกา
แต่โก้กูลงดูแล้ว
ตามมาถ่ายนี่หน่อยในน้ำ
เอากินแล้วไหนยุบเลย
ผมไม่รู้ไซส์ใหญ่
พอได้อยู่
เฮ้ยยุบยับยุบยับเลยอ่ะจะ
อะไรวะ
เฮ้ยไอ้เขา
โอ้ย
ปลาอะไร
ไอ้เขา
พักไหม
แล้วมันโฉบลูกตัก
พักไหมโอ้สุดยอดเลย
เฮีย
ว่า
เดี๋ยวไหนถ่ายน้ำด้วยเถอะ เฮ้ย สองแน่นอนเลย ที่ได้ปลาแปลกเลย
หัวโฉบมันตักไม่ได้นะ โอ้โหโอ้โหมันไม่มีคู่เลย
เดี๋ยวสองยกหัวนะ
ว้า
สวย
ว
ปลาขาวครับผม
Wow.
ดูปลาครับดูปลา ปลาครับ นี่ครับกินได้สบายเลยครับ ไป <laughs> นี่ครับ ปลากำลังกินครับ น้าแมนกำลังเล่นเนี่ย นี่นะครับหมานะครับตัวหนึ่งอะ แต้มแรกครับผม ประมาณ8 โลครับ7 โลไม่ต่ำ นี่ครับ โอ้โห ดูครับโอ้โห สุดยอดโอ้โห โอ้โหยังใหญ่อะ ศรัทธาเลยทีนี้ จริงไหมเนี่ย
นะครับโดนของใหญ่เดี๋ยวได้เคลียร์ตักปลาให้หน่อยนะอัดวิดีโอโน่นนะที่ตักผมเอามากัน เอาละครับโดนของใหญ่กันแล้วครับ อ๋อได้เหงื่อก่อนกลับบ้านแล้ว <laughs> สวายครับสวายสวายสวาย
จากผมนะ
สวยงามใสสวย ดีครับ
ขอถ่ายรูปงามๆหน่อย
โอเคสวยถ่ายคลิปอยู่ สวยงาม
เอาแล้วเอาแล้วครับพี่น้อง วัดแล้วครับ มาครับน้าแมนวัดแล้วครับ วัดแล้วครับ เอาแล้ว ได้มันครับได้มันครับ เห็นเงียบๆน้าแมนบอก ได้มันครับ เล่นปลาโชว์หน่อยน้าแมน มายังเดี๋ยวไปตักให้ นี่ครับสวายครับ สวายเจ้าพระยา
แล้ว
เป็นไงครับโชว์หน่อยโชว์ปลาหน่อยนะเมย์
แล้ว
โอ้งัดแต่ตัวใหญ่ๆโอ้โหดูดิ โอ้งัดแต่ตัวใหญ่ๆว่ะ
เดี๋ยว
แน่นอนว่ะ ไม่เคยเสื่อมศรัทธาเลยเนี่ย แน่นอนว่ะ